สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้องทิกเกอร์มีอะไรจะมาแกะกล่องรีวิวครับ
รถไฟครับ
รถไฟ โอ้มีรถก่อสร้างมาด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
เป็นรถไฟพ่วงใช่ไหมครับ
ครับ
พ่วงบรรทุกรถก่อสร้างมา
มีรถเกรดเดอร์
มีรถเกรดเดอร์
กับรถตัก
รถตัก
รถยก
แล้วก็มีรถยกด้วย
มีปั๊มน้ำมัน
มีปั๊มน้ำมันด้วย อ่า ตอนนี้น้องทิกเกอร์พร้อมแกะหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
มาแกะไปพร้อมๆกันเลยครับ
ด้านไหน แค่ด้านนี้ ว้าว โอ้ โอ้ โอ้ยจบ
เราจะประกอบได้ไหมลูกเนี่ย
ได้ครับ
อ่า เริ่มประกอบเลยครับ ตอนนี้นะครับ ขบวนรถไฟของน้องทิกเกอร์ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในขบวนนี้นะครับ ในตัวรถไฟนะครับ ใช้ถ่านนะครับ ดับเบิล เอ ขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์ หนึ่งก้อนนะครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเปิดสวิตช์หรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่า น้องทิกเกอร์ลองเปิดสวิตช์ดูครับ อ้าว รถไฟออกนอกขบวนแล้วครับ ปิดก่อน ปิดก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ เอาเลี้ยงใหม่ ลูกเลี้ยงใหม่ ต่อใหม่ อ้าว รถไฟเหลือสองขบวนเองทิกเกอร์ ปิดก่อน ปิดก่อน อ้าว ได้ไหมครับตาเนี้ย
ได้ครับ
เพราะว่ามันยังตกรางอยู่เลย รถขบวนรถไฟยังตกรางอยู่เลย เอา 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 เอาหนีแล้ว เอาไปแล้ว ไปแล้ว จัดขบวนใหม่ จัดขบวนใหม่ เปิดเลย เอาตกไหมครับ ตกไหมครับ
ไม่ตกครับ
อ้าว รถไฟตกขบวนแล้ว รถไฟตกขบวนแล้ว ต่อดีๆ ต่อดีๆ ต่อใหม่ ต่อใหม่ ค่อยๆเรียง สงสัยรถไฟทิกเกอร์มันไม่ชอบวิ่งในรางแน่เลย อ่าวิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้ว อ้าวหนีอีกแล้วมันหนีอีกแล้วทิกเกอร์ อ้าวอ้าวไปแล้ว กลับมานี่กลับมาทางนี้ทิกเกอร์เร็วเร็ว มาแล้วรถไฟมาแล้ว
อืม ไปแล้ว เราจะไปชนปั๊มมา
รถไฟคันนี้นะครับชื่อ Super Train นะครับถ้าเด็กๆคนไหนนะครับ สนใจอยากเล่นนะครับก็ลองหาซื้อมาดูนะครับ ของเล่นชิ้นนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับขอขอบคุณครับร้าน เอ็น วาย Toy ผู้สนับสนุนของเล่นในการรีวิวทุกๆครั้งครับ ท้ายนี้นะครับ ทิกเกอร์ฝากอะไรหน่อยครับ
ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยครับ
ใช่แล้วครับถ้าเด็กๆนะครับที่ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพราะพวกเรามีคลิปใหม่ๆให้ดูทุกวันนะครับและกลับมาพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย